สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี วันนี้เจอกันในช่วงเย็นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพามาดูที่ Silver Valley นะครับ วันนี้จะพามาดูผักสลัดนะครับ ที่เราลงปลูกกันได้ ประมาณ 15-16 วันนะครับ หลังจากย้ายกล้านะครับ มาดู ลักษณะการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ลักษณะการเติบโตของสลัดที่ Silver Valley กันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ สลัดนะครับที่นี่ก็จะปลูกกัน 3 สายพันธุ์นะครับ ก็คือพวก กรีนโอ๊ค พวกนี้นะครับ แล้วก็พวก cos ผัก cos ทางโน้น แล้วก็มี butterhead นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดู ผักนี้ก่อนนะครับ นี่คือกรีนโอ๊คนะครับ กรีนโอ๊ค ที่ Silver Valley นะครับ กรีนโอ๊คนะครับ ค่อนข้างที่จะโตสวยงามกว่าบ้านผมนะครับ เพราะที่นี่แสงแดดจะดีกว่าบ้านผมฝนจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็โรงเรือนเนี่ยได้รับแสงค่อนข้างเต็มวันนะครับ ลักษณะสังเกตลักษณะนะครับใบนะครับ ใบจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ขยายดีต้นไม่ยืดเลยนะครับ ซึ่งถ้า เทียบกับที่บ้านผมเนี่ยอาการมันขาดแสงนะครับ ต้นจะยืดนะครับ ใบการเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยดีนะเห็นไหมครับว่าใบค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่ 15-16 วันนะครับ เห็นไหมฮะว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ใบก็เขียวเข้มดีนะครับ ต้นก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เริ่มตั้งพุ่มสวยแล้วนะครับ นี่คือ กรีนโอ๊กนะครับที่ Silver Valley นะครับ อายุประมาณ 15-16 วันเนี่ยแหละครับเห็นไหมฮะ เห็นนะฮะโอเค เดี๋ยวไปดู cos กันนะครับ cos นะครับ นะครับ ไปดูกรีนคอสนะครับ กรีนคอสฝั่งนี้นะครับ มาดู cos นะครับ cos ที่นี่ก็โตสวยงามดีนะครับเห็นไหมฮะตั้งพุ่มสวยและใบใหญ่มากเห็นไหมครับ นะครับ เทคนิคนะครับก็คือเราพ่นธาตุอาหารในทุก 5 วันนะครับ มันก็เจริญเติบโตได้ดีนี่ถุงปลูกนะครับ ใบเนี่ยใหญ่กว่าใหญ่เท่ามือผมแล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับ เขียวเข้มดี cos นะครับ สวยนะครับ โอเคนะครับ cos butterhead ใกล้ๆนี่ butterhead อยู่เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ butterhead มันก็จะ อากาศที่เนี่ยมันไม่ได้เย็นมากก็เลยไม่ห่อนะครับ butterhead ก็ ใบก็ใหญ่นะครับ แล้วก็จะเต็มถุงอยู่แล้วนะครับ ใบใหญ่นะครับ เขียวสวยดีมากเลยนะครับ นี่คือสลัดนะครับทั้ง 3 สายพันธุ์นะครับ ที่ Silver Valley นะครับ ซึ่งเราปลูก ไว้ ในช่วงพักโรงเรือนนะครับ ก็การเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจดีนะครับ ผักสลัดเนี่ยเราจะไว้ใช้ในร้านอาหารนะครับ ในช่วงที่เราพักโรงนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ การดูแลรักษา ก็ไม่ยากนะครับ การดูแลเราก็ดูแลแบบเมลอนทุกอย่างใช้ อุปกรณ์นะครับในการดูแลก็คล้ายกับเมลอนหมดเลยนะครับก็ชีวภัณฑ์ก็ไตรโคเดอร์มาบิวเวเรียเมทาไลเซียมนะครับก็ดูแลกันนะครับ แตกต่างกันตรงที่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเราจะใช้เป็นปุ๋ย AB ของผักนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับปุ๋ยเมลอนส่วนอย่างอื่นเนี่ยนะครับธาตุอาหารรองอาหารเสริมอะไรทุกอย่างพ่นเหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ต้นที่ค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับก็มีบางต้นนะครับที่อาจจะมีปัญหาบ้างก็มีนะครับอย่างต้นนี้แกนๆบ้างก็ปกติไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับก็เจริญเติบโตดีแล้วก็โรงเรือนเราก็ จะได้ มีพืชปลูกนะครับในช่วงที่กำลังรอที่จะปลูกรอบปีใหม่นะครับ นี่ประมาณอีกสัก 10-20 วันนะครับเราก็จะ ว่า10 วันเนี่ยก็จะเริ่มเก็บคอสออกมาทานได้แล้วนะครับอีก5ประมาณสักสัปดาห์นึงก็เก็บได้แล้วนะครับเพราะว่าต้นจะใหญ่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมพามาดูอีกเดี๋ยวถ้ายังไม่เก็บเนี่ยต้นจะโตกว่านี้มากเลยนะครับแล้วก็ พวก กรีนโอ๊คฝั่งโน้นก็จะตั้งพุ่มสวยนะครับ พี่แป๊ะสวัสดีครับ คุณจุธามาศนะครับสวัสดีตอนนี้เมลอนลูกแตกกระจายเลยนะครับปัญหานะครับตอนนี้นะครับปัญหาของการปลูกเมลอนนะครับเดี๋ยว มานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับลูกแตกตอนนี้ก็เจอหลายที่นะครับนั่งเจอหลายที่นะครับปัญหาเมลอนลูกแตกนะครับช่วงนี้ก็ พบกันทุกที่นะครับมีหลายที่เลยนะครับ ก็ เนื่องจากสภาพอากาศช่วงนี้ที่มีอากาศแปรปรวนนะครับ อย่างที่พิษณุโลกนะครับนะครับก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับผมเคยอธิบายไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่า ในช่วงปลายนะครับในช่วงปลายช่วงใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับแล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำนะครับควบคุมปุ๋ยได้ดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ เกิดปัญหาเมลอนลูกแตกได้นะครับเพราะว่าในช่วงถ้ามีแดดนะครับลูกมันจะขยายนะครับช่วงฝนตกเนี่ยลูกมันจะหดตัวนะครับยิ่ง อยู่ๆฝนตกขึ้นมานะครับอากาศแปรปรวนขึ้นมานะครับมีแดดอยู่ๆฝนตกขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะปริแตกได้กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือ มีฝนตกนะครับอากาศปิดแต่ว่าปริมาณน้ำเนี่ยเรายังควบคุมไม่ได้นะครับก็คือยังไม่ได้ลดให้เขา เต็มที่นะครับมันก็จะ ทำให้น้ำเกินลูกมันก็ขยายไปเรื่อยนะครับแล้วอาจจะทำให้มีการปริแตกได้เหมือนกันถ้าน้ำมากเกินไปนะครับเพราะว่าไม่มีแสงที่จะเอาน้ำมาปรุงอาหารเอาน้ำไปใช้เอาปุ๋ยไปใช้มันก็เลยทำให้น้ำเกินเนี่ยทำให้ลูกปริที่ก้นแตกได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ฝนตกอากาศปิดนะครับให้พยายามลดน้ำลงนะครับถ้าอยู่ๆเกิดพายุเข้าอะไรขึ้นมาเนี่ยบางครั้งนะครับ อาจจะต้องลดปริมาณน้ำลงหรือนะครับหรืออีกเทคนิคนึงนะครับก็คือที่กำลังจะสอนกันในฤดูกาลปลูกรอบต่อไปเนี่ย จะหยุดน้ำนะครับหยุดให้น้ำวันเว้นวันนะครับก็คือเราจะใช้เทคนิคการให้น้ำวันเว้นวันก็จะประคับประคองเรื่องการแตกของผลเมลอนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเป็นสภาพอากาศที่ฝนตกหนักติดต่อกันจริงๆในช่วงทำหวานนะครับถึงจะทำไม่ทำให้ต้นเนี่ยเหี่ยวเฉาได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังนะครับเรื่องปัญหาเมลอนลูกแตกใกล้ๆเก็บเกี่ยวนะครับคุณจอยสวัสดีครับ จอย นะครับจอยหาดใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะจองเมลอนจอยไปอีกนะครับอร่อยมาก นะครับ โอเคนะครับก็ <laughs> ครับ ลองเอาเทคนิคผมไปใช้นะครับคุณจุฑามาศนะครับก็คือลดปริมาณน้ำลงก่อนนะครับช่วงนี้นะครับลดปริมาณน้ำลงก่อนเราให้เท่าไหร่อยู่ก็ลดลงไปอีกครับประมาณ 20-30% นะครับ นะครับลดไปอีกถ้ายังแตกอีกก็ลดลงไปอีกนะครับยังแตกอีกก็หยุดการให้น้ำวันเว้นวันไปนะครับแล้วแต่สภาพอากาศผมบอกไม่ได้ว่าต้องทำยังไงนะครับเจ้าของฟาร์มจะรู้เองว่าสภาพอากาศที่เราอยู่กับสภาพวัสดุปลูกของเราเนี่ยมันชื้นแค่ไหนต้องไปประเมินเอาเองนะครับตรงนี้แต่ว่าผมบอกเป็นแค่ไกด์ได้อย่างเดียวมันไม่มีสูตรตายแน่ตายตัวแน่นอนนะครับอันนี้ต้องไปปรับปรุงใช้ปรับใช้หน้างานกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเทคนิคเรื่องป้องกันลูกแตกเดี๋ยววันนี้มาดูผักสลัดนะครับวันนี้เขียวสวย สวยสวยมากเลยนะครับก็ โอเคเลยนะครับดูแล้วก็น่าจะได้ผลผลิตในช่วงที่จะพักรวงเนี่ย ก็เป็นอีกไอเดียนึงนะครับเป็นอีก พืชหนึ่งนะครับไว้ปลูกไว้สำหรับช่วงที่พักรวงก็ได้นะครับ จะได้ ใช้โรงเรือนจะได้ไม่ว่างนะครับแล้วก็ ระวังเรื่องแมลงเรื่องโรคเหมือนกับเมลอนทุกอย่างปลูกไม่ยากเลยนะครับเห็นไหมครับผมปลูกได้สวยทีเดียวนะครับนี่แค่ประมาณ15วันนะครับหลังจากย้ายกล้านะครับ ผัก ถ้าในมุมมองของผมนะครับผักสลัดปลูกน้ำกับผักสลัดปลูกดินปลูกแบบระบบ substrate แบบเนี้ย สำหรับผมนะครับคนอื่นไม่รู้นะสำหรับผมผมคิดว่าผักที่ปลูกในวัสดุปลูกหรือผักปลูกดินเนี่ยรสชาติจะดีกว่านะครับ รสชาติจะดีกว่าแต่แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนนะครับแต่สำหรับผมว่าผมชอบผักแบบนี้มากกว่านะครับถ้าให้เลือกได้ผมจะเลือกแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับอันนี้มันเป็นความชอบของแต่ละบุคคลแต่ว่า ผมก็บอกว่าผมชอบแบบนี้นะครับก็ลองทำดูนะครับลองทำดูบางท่านก็ ลองแล้วก็บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยถึงเวลาพักรวงบางทีก็ปลูก ปลูกผักไปเลยก็มีนะครับ <laughs> มันปลูกง่ายนะมันปลูกง่ายเพราะว่า ถ้าเราปลูกเมลอนอยู่แล้วเนี่ยการดูแลรักษาต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลย คุณจอยเคยปลูกใช่ไหมครับคุณจอยหาดใหญ่เคยปลูกใช่ไหมครับไอ้ผักสลัด ในระบบปลูกเมลอนแบบนี้นะครับ ก็ได้ต้นที่โตสวยสมบูรณ์เหมือนกันนะครับก็ลองทำดูนะครับพ่นธาตุอาหารทุก5วันไตรโคโดมาบิโอเรียเมทาเลเซียมก็ปกติก็ได้ผลผลิตแบบนี้ ก็เปลี่ยนแนวไปบ้างนะครับก็บางทีลูกค้าจะได้ไม่เบื่อนะครับคุณจอยเคยนะครับโอเคนะครับก็ ไม่ต้องแนะนำกันมากแล้วนะครับก็หลายๆท่านก็คงจะปลูกกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูลักษณะการเจริญเติบโตนะครับผักที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยว Silver Valley เดี๋ยวมาดูสัปดาห์หน้าอีกทีนึงคิดว่า สัปดาห์หน้าประมาณ 26-27 วันก็น่าจะใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้วถ้ามันโตมากเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวได้นะครับเดี๋ยว มาแนะนำเทคนิคทำให้ผักขมกันนะครับผักสลัดนะครับ ถ้าเคยกินกันเนี่ยนะครับจะรู้ว่า บางครั้งเนี่ยมันจะมีรสขมมันเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวมาแนะนำกันในสัปดาห์หน้าและมาป้องกันกันไม่ให้ผักขมนะครับ <laughs> จอยปลูกโอเคครับดีครับปลูกอีกแล้วได้ครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจองเมลอนนะครับ2ลูกนะครับคุณจอยนะครับจองไว้ในหน้าไลฟ์นี่เลยนะเดี๋ยวไม่ทันอีกนะครับคุณจอยผมไม่เคยทันเลยนะครับจะถามไปแล้วเห็นเมื่อเช้าโพสต์ Facebook ว่าจะขายหมดอีกแล้วเดี๋ยวรอบหน้าที่จะขายเนี่ยผมจองนะครับ <laughs> ไม่ทันเลยของเขาดีจริงๆนะครับคุณจอย โอเคนะครับวันนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆบ้างนะครับสำหรับการปลูกผักสลัดนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะครับที่ Silver Valley เรื่องการปลูกเมลอนเดี๋ยวผมพาไปดูที่บ้านนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเทคนิคการให้น้ำให้ปุ๋ยรอบนี้นะครับฤดูฝนเดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องการให้น้ำให้ปุ๋ยกันแบบ ละเอียดกันเลยเหมือนคุณที่แนะนำคุณจุฑามาศไปเมื่อกี้นะครับที่ลูกแตกในช่วงฝนตกเดี๋ยวผมเจอเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเจอแน่นอนเหมือนกันเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับผมจะทำให้ลูกแตกน้อยที่สุดให้ดูนะครับโอเคฝากติดตามกันด้วยนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับศักดิ์พี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีสวัสดีครับ